สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิระเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร065 946 7028ค่ะหรือ ID Line 065 946 7028เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น ep ที่152นะคะรายการละ200บาทมาชมพักกันค่ะรายการแรกนะคะ การที่สองค่ะ การที่สามนะคะกันที่สี่ค่ะ แลกันที่5นะคะ และกันที่หค่ะ ในการที่7นะคะในการที่8ค่ะ การที่เก้านะคะดูรชอบดูลรวใช่สนใจทักไลน์ไม่ได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิภาเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ